สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับ เรามาถึงแล้วครับโรงเรียนอนุบาลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัด ร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ แดดตอนนี้ครับ บ่ายสองกว่าพี่น้อง งานบุญบั้งไฟจังหวัด ร้อยเอ็ด อำเภอพนมไพรประตูดีครับ บนบรรยากาศ มอเตอร์ลงรถมังหันนะครับพี่น้อง เพราะการใช้ก็มาแล้ว เทียบกันถ้าตั้งห่านแล้วเรียบร้อยแล้วตั้งห่านซาแน่ยันว่า พี่ป้อมมาเลยครับ ตั้งห่านซาแน่มื้อนี้เพราะว่า นักเรียน เราจะเลิกเรียน
นักเรียนเพิ่งเลิกใช่ไหม
น่าจะเขาน่าจะมันเพิ่งบ่ายสองกว่า
จะรอให้นักเรียนเลิกก่อน
ก็มันก็ต้องอย่างนั้นน่ะเพราะวันนี้เขาทำการเรียนการสอนปกติ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอุบัติเหตุไง เด็กเยอะอะไรอย่างเงี้ยรถเข้าออกเยอะ
อืมใช่ ใช่
ต้องปลอดภัยไว้ก่อน
นี่ก็เป็นงานอยู่ ที่ภาคอีสานวันสุดท้าย วันสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับ ถ้าสิกลับมาอีสานเทื่อนึงก็ คือปิดฤดูกาล
ฤดูกาล ฤดูกาลหน้า
<laughs>
สลบไม่ได้กิน สลบ
แดดเป็นโอ้ยแดด อยู่บนรถอยู่บนรถ
รถมาหมดแล้ว เป็นที่กว้างอยู่มัน สบาย
กล้องครับสนามฟุตบอลครับข้างหลังก็ใหญ่อยู่ โล่งโจ้ง
จอไปหามองนอนก่อน
อัปเดตพี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง สถานที่วันนี้โรงเรียนอนุบาล พนมไพรครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ปืนเราจะทำการเดินทางไปที่นะครับบางปู สมุทรปราการพี่น้อง ครัวเราก็มาถึงแล้วนะ
โอ้ยนะแม่
แมวเนี่ยครับ
น้องหมาแม่ไปซื้อไก่แห้งรอค่ะตัวแกใต้คนขายไก่อ่ะ
นี่ เนี่ย
สรุปยัง
ฮะ
สรุปยัง
สรุปว่า
จะขับให้หรือไม่ขับ
<laughs> ยันบ่ได้เลาะ ยันบ่ได้เลาะ
ซุ่มนางอยู่จะไม่ใช่สิ อย่าเปียกใส่ไปแล้วมือเพื่อนเถอะ เออเออ
ถอยลงไปหาหมูร่มจะเลย มีบ้านเท่ากระจอดอยู่ มีพี่ฮอต รถคอสตูมก็มาแล้ว ก็ออกมาพร้อมกันพี่น้องครับส่วนมากก็ออกมาพร้อมกัน ทีมงานเราก็ไปพักผ่อน ทีมงานเรากำลังซ่อมเอ่อโครงสร้างเวทีนะครับ อันใดที่มัน อันนี้นะครับที่มันเสียหายเราก็ทำการซ่อมธรรมดา แนวมัน อันนี้ซุมื้อเนาะ
หัวหัวใจ
โอ้เสียเดีย
เมียผู้สามผม
โอ้ยยางมาดหลายลูกพี่
นอนนี่ว่าว่าตกที่นอนหา
<laughs>
ก็ไม่ได้มาปานใด
นี่ ไปใส่อีกดิ
ลงนี่เหยียบไปเหยียบ
หาขาก่อนโอ้ยไม่ได้เชื่อมขา
ไม่สนามตะกร้อเว้ย
ด้วย
ทางไหนอยู่ทางพุ่นบ่
เทศบาลนี่สี่แยก
บ่
แยกไฟแดง
ไปบ่เฮา
โอ้บ่ายสองนี่เนี่ยบ่ายสองกว่านี่
ฮะ
มันสิบ่ายสามนี่
เฮาเล่นย่ำคืน
ไม่มีเสมีแห้งบ่ ไปว่ากันดิว่าเหยียบล่วงแล้ว
มันขาดเลยตัวนี้
ตัวนี่มันอยู่ใส่ก่อน
ซุ่มใส่งานซุ่มรับน้ำหนักซุ่ม ธรรมดา ห้อยเสือห้อยดำ งานเชื่อมของตัดมัดมัดกัน เออดู โอ้คือลมเย็น ตัวการใช้เสือเสือ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรมาเบิ่งบรรยากาศนะฮะ เป็นปีเป็นดู พี่เปียกอยู่หน้ารถ เบิ่งบรรยากาศทั้งหน้าปะเบิ่งในงานก่อน ลำโพงเข้าประจำจุดเรียบร้อย สถานที่กว้างขวางกว้างใหญ่ไพศาล นี่ครับพี่น้อง งานมื้อนี้ครับ ฝากพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้พวกเราครับก่อนสิเดินทางเข้ากทมมื้อนี้ครับพี่น้องครับสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรานะครับ ม่วนมาซื่นครับโรงเรียนอนุบาลพนมไพร อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ มาเอาบุญบั้งไฟนำกันครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นบุญท้ายๆแล้วครับบุญบั้งไฟบุญเดือนหก เข้าเดือนเจ็ดนะ นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวไปเอาของกันพี่น้อง โอเคสำหรับคลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับฝากกดไลค์ แชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official เป็นกำลังใจให้พวกเรานำกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้กันแล้วกันครับยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับอย่าลืมครับปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอยู่ที่โรงเรียนเอ้ยสนามกีฬากลาง บ้านแพงครับตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับมาให้กำลังใจเฮาหน่อยเด้อครับแม่ปีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพระเอกตัน
โอ้
พระเอกตันตันอัธพลอัธพงศ์อย่างว่าแม่บอก
เอียงก็อันทะ เดี๋ยว
อัธพงศ์บอก
โอ้
งามแต่ใดล่ะงามแต่ใดต้องให้ถือกซื้อ
เดี๋ยวว่าเม็ด
กันว่าบ่ถือกซื้อมันสิบ่งาม
แม่พี่มาเลย
เออ กวนดีเงาะหน่อย
โอเคพี่น้องในคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับ นี่อันนี้ผสมควรผิดยังยิงเลย
โน่คอมเมนต์แล้วก็หลังหลังกล่องคือตีกันเลย
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ